สวัสดีครับมาพบกับช่องบ่าว เมืองพลนะครับ มื้อนี้สิมาอธิบายน็อต ล้อนะครับ น็อตเดี่ยวกับน็อตคู่นะครับ น็อตมีปลอกนะครับ มันมีข้อดีข้อเสียต่างกันหม่องใดนะครับ อันนี้น็อตปลอก ตั้งสมัยเก่านะครับ ไม่มีน็อตเกลียวอีกอยู่ทางในอีกตัวหนึ่งมันจะเป็นน็อตสองตัวนะครับ อันนี้น็อตตัวนอก อันนี้ปลอกนอก อันนี้สิมีเกลียวใน ข้อดีของมันก็คือยามยิงนี่มันยิงสนิทนะครับ คือมันไล่น็อต กระทะลูกในก่อนนะครับ มันจะยิงให้สนิท สนิทลูกใน แล้วเขาเอามายิงปลอกมันอีกเขาก็ยิงเอาปลอกเนี่ยยิงมันบ่ครับ แล้วเขาก็ยิงน็อตตัวนี้มันบ่ครับ ตัวเมียเนี่ย ตัวทางนอกเนี่ย มันซึ่งสิเฮ็ดให้แน่น แต่ว่ามันก็ ธรรมดาครับ มีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียครับ ข้อเสียของมันคือ น็อตตัวเมียมันเนี่ยครับ น็อตตัวผู้นะครับมันตัวเมียบ่ได้บ่ผิด แต่ว่า นี่นะครับ คือน็อตตัวทางในมันเนาะครับ มันสิมักขาดนะครับ มันเพราะว่าน็อตมันน้อยครับ เพราะว่าซุมื้อนี้เนี่ย พากันมีแต่บล็อกลมยิงอย่างเดียวครับ มันสิเฮ็ดให้ขาด นี่แหละตัวอย่างนี่แส โอ้ยบ่เห็น ซึ่งมันสิเฮ็ดให้ขาดไวนะครับ มันขาดไวดอกคือ มันสิเฮ็ดให้ขาดนะครับน็อตมันน้อยเนาะ แล้วก็คือข้อดีของมันคือ สมมุติยางนอกรั่ว เขาเหยียบเขาขึ้นขอนน่ะขึ้นหมอนนะครับ เขาขึ้นหมอน อันนี้ได้เลยครับขึ้นหมอนแล้วถอดแต่เส้นนอกนี่ก็ได้ครับไม่ได้ขึ้นแม่แรงยากนะครับ ข้อดีของมันนะครับ ข้อเสียของมันก็คือน็อตมันตัวน้อยนะครับน็อตตัวผู้ตัวฝังนะครับ ตัวนี้ ตัวติดดุมทางในนะครับ วันนี้ผมก็เลยไปหาใส่น็อตตัวเดียวนะครับ ซึ่ง แก้ปัญหาก็คือ ใส่น็อตตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เป็นน็อตใหญ่ตัวเดียวนะครับ ซึ่ง ก็เอาเรียงให้กันครับ ตัวละ200นะครับ ตัวละ200 ข้อดีของมันก็คือบ่ขาดง่ายครับ ข้อเสียของมันคือ มันขึ้นหมอนยิงมาเลยครับแต่ว่าบัดนี้ผมก็เลย ใส่สลับกันนะครับ ก็คือ แต่ว่ามันก็ดีคือมันยิงรอบเดียวนะครับ ยิงน็อตล้อนี่ยิงออกทีเดียวนะครับแต่ว่ามันก็ต้องยึดแต่ว่าของผมนี่เฮ็ดขึ้นมันบ่ขึ้นหมอนได้นะครับ อันนี้ก็คือกันนี่ครับชุดล้อหลังผมเฮ็ดไว้ครับถ้าเกิดได้ถอดออกมาถ้าเกิด เขาได้ไปถอดหยังแต่ว่าขันบ่นั่นก็ถ้าเกิดบ่จำเป็นก็อย่าไปเปลี่ยนนะครับ นอกจากที่ว่าแบบเกลียวมันขาดน็อตมันขาดแล้ว 2-3 ตัวหรือเกลียวมันบ่ดีแล้ว เขาเปลี่ยนเขายังเอาไปซื้อมาเปลี่ยนนะครับบ่แม่นว่า เปลี่ยนโดยบ่ได้ใช้ประโยชน์นะครับ บ่ใช้เหตุนะครับ ระวังระวังเด้อมันเผาหมุนได้เขียง เผาตัวนั้นมันหมุนได้มึงระวังเด้อ ไปดาไปก่อนไปสั่น
ก็หมุน
หมุนธรรมดาแหละ
แล้วก็เลยเนาะ
ตามไปรถจังไว้นั่นบ่เสียงเจ้าของ อันนี้ของผมคืออันนี้ผมเอาไปแก้มานะครับ กระทะล้อผมไปแก้มานะครับ คือปอกลูกปืนนี่ ผมเปลี่ยนซีล จักว่าจักเทียแล้วครับเปลี่ยนทีม 2-3 เทีย ผมไปให้ร้านเขาเปลี่ยนให้บัดนี้เขาแก้ เขาบ่เบิ่งให้ครับ บัดนี้ผมก็เช็ครถประจำปีนะครับก่อนลงเรียนงานเนาะครับผมเช็คเองนะครับ แต่ว่าอันนี้ตะกี้ผมก็ให้เขาเปลี่ยนให้เปลี่ยนปุ๊บแล้วก็ผมก็ลงงานเลยนะครับ ผมก็ว่าผมได้เช็คแล้ว บัดนี้ช่างเขาบ่เบิ่งให้ครับ คือปอกลูกปืนนี่ครับ ปอกลูกปืนนี่ มันแล่นอ้อมได้ครับมันหลุมนะครับ แล้วก็ปอกซีลนี่ครับแล่นอ้อมได้ผมเสียเงินเปลี่ยนซีลตัวนอกจนว่านะครับ 3-4 เทีย บัดนี้มามื้อนั้นผมเลยลองมามันเป็นจังนี้มันคือออก ปกติถ้าเกิดเขาได้เปลี่ยนซีลตัวนอกก็คือ นี่นะครับ คือมันเป็นเส้นนะครับ คือมันกินแล้วมันเป็นเส้นนะครับ บัดนี้ช่างก็แก้แต่หม้องนี้แก้แต่หม้องนี้ แก้เปลี่ยนแต่ซีล 3-4 ช่างก็แก้บ่จบ นี่ครับสาเหตุมันก็คือเป็นน้ำลูกตลับลูกปืนปอกมันหมุนได้นะครับ ปอกมันหมุนแล้วมันมาดันซีลมันนี่ น้ำมัน มันน้ำมันเนาะอัน จระเบียมันเปื่อยนะครับมันก็หลอดออกใต้ขอบซีลนะครับเพราะว่าซีลมันโยกได้นะครับใต้ขอบซีลบ่ได้ออกแกนเพลานะครับปลายเพลานะครับ เอาไว้ส่ำนี้นะครับ ติดตามไปครับคลิปต่อไปครับ ว่างก็สิเฮ็ดให้เบิ่ง เฮ็ดบ่ทันก็บ่ได้เบิ่งครับ รถติดรถคานี่หลายครับ เอาขึ้นนี่ว่ามันเป็นมืออาชีพ